สวัสดีเพื่อนของฉัน วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ยักษ์ด้วยกล้องจุลทรรศน์ น้ำที่มีขนาดเล็กมากเหล่านี้มีท่อนไม้เหมือนเด็กวัยหัดเดินที่มีต้นขาอ้วน Tardigrades มีลำตัวปล้อง และมีขาสี่คู่ พวกมันร่อนเร่ร่อนผ่านตะกอนใต้ทะเลลึก และพื้นแม่น้ำทราย และวิ่งหย่อนเหนือไลเคน และตะไคร่น้ำบนบก หลบหนีไปหาคู่ที่คาดหวัง และอาหาร หรือออกห่างจากผู้ล่า Tardigrades ซึ่งมีประมาณ 1,300 สปีชีส์ที่รู้จักนั้นเป็นที่รู้จักว่ายากที่จะฆ่า พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในอุณหภูมิที่ร้อนจัด การแผ่รังสีดวงอาทิตย์ และสุญญากาศของอวกาศ สัตว์ตัวเล็ก และลำตัวอ่อนด้วยกล้องจุลทรรศน์ส่วนใหญ่ไม่มีขา ดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะสังเกตอย่างชัดเจนว่าสัตว์ตัวเล็กๆเหล่านี้เคลื่อนไหวอย่างไร ในตอนแรก นักวิจัยได้ทดสอบ Tardigrades บนสไลด์แก้วเรียบๆ แต่พวกเขาพบว่าหมีน้ำมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการขับเคลื่อนตัวเองเหนือพื้นผิวที่ลื่น การเดินได้ง่ายกว่าสำหรับ Tardigrades เมื่อพวกมันสามารถขุดและดันออกด้วยกรงเล็บของพวกเขา Tardigrades นั้นแตกต่างจากสัตว์ขนาดใหญ่กว่าที่สามารถเดินหรือวิ่งได้ Tardigrades มีขนาดเล็กเกินไปสำหรับนักวิจัยที่จะกระตุ้นการเคลื่อนไหว ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงตั้งกล้องจุลทรรศน์และกล้องในห้องปฏิบัติการ ปล่อยให้ Tardigrades หลุดออกไป แล้วก็รอ เมื่อสัตว์ขาปล้องและสัตว์น้ำเดินช้าๆพวกมันจะยกเท้าทีละข้าง ขณะเร่งความเร็ว พวกเขาจะยกเท้าสองเท้าที่ขนานกันทั่วร่างกาย แต่ทำไม Tardigrades จึงเดินเหมือนสัตว์ขาปล้อง อาจเป็นได้ว่าทั้งกลุ่มมีบรรพบุรุษร่วมกันซึ่งมีสายใยให้เดินมาทางนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่นะคลิปหน้าครับ อันหนึ่ง เขียนความคิดเห็น ลาก่อน